สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะยังคงผันผวนอิงทางลงต่อนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าเซอร์ไพรส์เรามากสำหรับการปรับตัวลดลงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าตลาดจะ trade sideway ในกรอบทางลง แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะลงแรงขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของข่าวต่างๆที่เข้ามาในระหว่างวันนะคะ ความกังวลใจ เรื่องของข่าวลือต่างๆ ก็คงจะมีผลต่อความผันผวนของตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตลาดมี volume ค่อนข้างน้อยนะคะ นักลงทุนบางส่วนห่างหายออกไปจากตลาดนะคะ ก็ทำให้มีแรงกระเพื่อมค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะอิงไปในทางการรอการผลความชัดเจน แล้วก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะคะ จากภายนอกก็คงเป็นเรื่องของการประชุมเฟดในวันที่ 15-16 ธันวาคมนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยนางเจเน็ต เยเลนนะคะ ประธานเฟดก็ออกมาส่งสัญญาณถึงเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ อัตราการจ้างงานดีขึ้น อัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% ได้นะคะ ก็ทำให้ มองว่าความเป็นไปได้หรือว่าโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของปีก็น่าจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นแรงกดดันต่อเซนติเมนต์การลงทุนโดยรวมนะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ร่วงหล่นลงไปค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อวานนี้เวสเท็กซัสที่ไนเมกเนี่ยก็ ปิดลดตัวลงไปกว่า 4.6% นะคะ อยู่ที่ 39.94 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราในวันนี้นะคะ ในขณะที่ปัจจัยในเชิงบวกที่ทุกคนคาดหวังก็คือการประชุม ECB วันนี้นะคะ ก็รอลุ้นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ที่จะ มีมาตรการใหม่ๆออกมานะคะ หลังจากที่เรื่องของประมาณการเงินเฟ้อที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคาดนะคะ ที่ 0.1% นะคะ จากที่คาดไว้ที่ 0.2% นะคะ ก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ทาง ECB จะประกาศตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่ตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกเข้ามานะคะ เล็กๆสำหรับตลาด แต่ภาพโดยรวมเราก็ยังมองว่า อัพไซด์ตลาดน่าจะไปไหนได้ไกล ไม่ค่อยได้ไกลนะคะ ถ้ายังมีเรื่องของเฟดรออยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ายังคงผันผวนในกรอบอิงทางลงต่อนะคะ ราคาน้ำมันน่าจะเป็นปัจจัยหลักในการกดดันแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ น่าจะยังคงมีมากกว่าเอฟเฟกต์จากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ ECB นะคะ มองเรื่องเฟดเนี่ยโดยมากสถิติในอดีตมองว่าเรื่องของเฟดเนี่ยน่าจะมีผลกระทบมากกว่าในเรื่องของมาตรการทางฝั่ง ยุโรปนะคะในส่วนของกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ upside คงจำกัดอย่างที่บอกนะคะ ก็คงไปได้อย่างมากแค่ 1350 นะคะ ส่วน downside เนี่ยแนวรับแรก 1330 ก่อนนะคะ รองลงมาก็เป็น 1320 นะคะ ถึงแม้ว่าตลาดจะปรับตัวลงนะคะ แต่เราก็มองว่าระดับ 1320 1340 เนี่ยเป็นจุดที่น่าจะเริ่มทยอยเข้าซื้อสะสมสำหรับการลงทุนในระยะที่ยาวขึ้นได้นะคะ ส่วนกลุ่มนักลงทุนที่จะเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยเรามองว่าก็ยังมีธีมในระยะสั้นก็คือการประมูลรถไฟรางคู่จิระขอนแก่นนะคะในสัปดาห์หน้านะคะวันที่ 8 เป็น e-auction นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีลุ้นเรื่องของการเทรดหุ้นกลุ่มรับเหมาอยู่นะคะ ที่เราชอบสุดก็ยังเป็นตัวเดิมก็คือ CK นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้น KTB E4L คงไว้นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานนี้มีตัดขาดทุนเรื่องตัวการบินไทยออกไปนะคะ ก็มีเรื่องของ FAA เข้ามานะคะ ที่ ปรับลดตัวอันดับความปลอดภัยของการบินไทยลงของสายการบินของไทยลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็สายการบินทุกสายการบินก็ถือว่าเมื่อวานนี้ปรับตัวย่อตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ รวมไปถึงในส่วนของท่าอากาศยานด้วยนะคะ การบินไทยที่อยู่ในหุ้นเด่นมีประเด็นก็เลยต้องถูกตัดขาดทุนออกไปก่อนนะคะ ส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อก็คือ E4L KTC IVL BDMS KTB นะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม 1 ตัวก็คือตัวปูนใหญ่ SCC นะคะ ตัวนี้เรามองแนวโน้มสเปรดปิโตรเคมีปีหน้าจะยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ ส่วนอุปสงค์ปูนปีหน้าก็จะยังได้ส่วนช่วยจากโครงการภาครัฐรวมไปถึงตลาดในแถบ AEC ที่ยังมีการเติบโตในระดับสูงนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 444 บาท รอทำกำไร 457 ตัดขาดทุนที่ 430 ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ